ก่อนอื่นเลย นี่ ทาลิปไปหน่อยนะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินแล้วนะคะ ก็วันนี้จะพาไปเชียงใหม่ค่ะ เป็นแบบ vlog ชิลๆเนาะไม่มีอะไรมากเลย แค่เพิ่งลาออกจากงานเนี่ยทุกคน เราก็อยากพักใจเนาะ เออ ก็ไม่รู้จะไปที่ไหนก็ไปเชียงใหม่ละกัน เจอกันที่เชียงใหม่นะคะ
ตัวเครื่องให้แน่น ปรับพนักแขนลง แล้วเปิดม่านบังแสง
นี่ก็เป็นบรรยากาศในห้องนะคะ จะบอกว่าวันนี้เราไม่ได้วางแผนไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย จริงๆก็มีเอ่อคุยกับคนขับรถไปบ้างแล้วว่าจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ไปตามที่ต้องการไหมนะคะ ก็อยากให้ vlog นี้เป็น vlog แบบชิลๆนะคะ พาเพื่อนๆไปซึมซับบรรยากาศนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง อัปเดตนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ถึงข้างบนดอยสุเทพแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปไหว้พระนิดนึง แล้วก็ไปเดินชมธรรมชาติสักหน่อยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึง ม่อนแจ่มแล้วนะคะ คือสวยมาก แต่ว่าอะไรรู้ปะ ฝนตกไง แล้วเราก็คือว่าต้องกางร่มอ่ะ เราแบบจะเออถ่ายลงถ่ายรูปอะไรก็คือว่าไม่ได้ถ่ายเรามั้ง ทุกคนอยากให้เห็นวิวมากเลยเดี๋ยวให้ดูนะ บรรยากาศคือเย็นมากทุกคน ตอนนี้ก็อยู่จุดชมวิวของม่อนแจ่มนะคะ ก็ ทุกคนมันอากาศดีมากๆแบบ ฝนมันจะปรอยๆเนาะแต่ว่าแบบเราอะรู้สึกว่าแบบ บรรยากาศมันเหมาะกับการมาพักใจมากๆเลย เออมันก็ดีเหมือนกันเนาะได้มีโอกาสได้แบบว่าหยุดจากงาน แล้วก็ได้มาทำอะไรแบบว่าฟรีๆปล่อยตัวปล่อยใจไม่ต้องคิดเยอะ <laughs> แต่ว่าแอบเหนื่อยนิดนึง ก็มีความหอบนิดนึงนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ ไร่สตรอเบอรี่นะคะ กับโกโก้แก้วหนึ่งของฉัน อร่อยมาก เราก็กำลังจะเดินไปนี่นะคะ ม่อนแจ่มคาเฟ่นะคะทุกคน ไปหากาแฟกินกันอีกแล้ว Hi ตอนนี้ก็อยู่ที่สกายวอล์กม่อนแจ่มนะคะ ก็รู้สึกว่าบรรยากาศก็คือดีนะ บรรยากาศมีความแบบเย็นๆ ฝนๆ เออ แล้วก็คือหมอกก็คือลงเต็มเลย เดี๋ยวให้ดู นี่ อันนี้กาแฟเขาก็แบบอร่อยนะ ตอนนี้ฉันก็กำลังลงไปข้างล่างนะคะ ซึ่ง เดินมาคนเดียวด้วยไง ก็คือไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลย เอาดีๆก็แอบแอบน่ากลัวเล็กน้อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ฉันเชื่อว่าวิวตรงนี้มันต้องสวยแน่ๆ จริงๆส่องเสียดายนะเพื่อนๆ เพราะว่าอันนี้มันเป็นหน้าฝนใช่ไหม ดอกไม้มันก็เลยไม่ค่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาหน้าหนาวอ่ะ น่าจะสวยกว่านี้มากเลย เสียดาย คือทางมันชันทุกคน เราเลยต้องเดินแบบอย่างนี้แบบว่าปุกปิก แวะซื้อข้าวโพดนะคะตอนนี้ เพราะว่าร่างกายขาดน้ำตาลไม่ไหวแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็นกูสเบอร์รี่ด้วยอันนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงร้านอาหารแล้วนะคะ เราก็มาหาอะไรกินกันสักเล็กน้อยนะคะ อันนี้คือแบบว่าพี่คนขับรถบอกว่าเป็นร้านชื่อดังเลย เราก็เลยอ่ะมาสักหน่อยละกัน เราคือร่มก็คือมันน่ารักมากเลยอ่ะ เออเข้ากับเสื้อเนาะ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทุกคน บรรยากาศร้านก็คือว่าแบบมีเหมือนเป็นแบบว่าลำธารตรงนี้เห็นไหม โอ้มีสวนด้วยเห็นไหม กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปดูดอกไม้กันนะคะ ไปดูกันว่ามันจะสวยกันแค่ไหน อยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์แล้วนะคะ ที่เนี่ยเนี่ยก็จะมีเป็นแบบว่าสกายวอล์กให้เดินนะคะ แล้วรอบๆข้างก็คือว่าจะเป็นแบบป่าไม้ธรรมชาติคือแบบ เพลินตามาก เสียดายอย่างเดียว คุณเห็นนี่ไหมคะเนี่ย ยู วี ก็คือว่าสับไม่ไหว แต่ว่าเราก็สู้นะคะ เราก็จะต้องเดินไปเรื่อยๆนะคะ ชมธรรมชาติไปเรื่อยๆทุกคน เราคือ โอ้ my gosh ข้างล่างคือสูงมากทุกคนเดี๋ยวให้ดู ฉันก็คือว่านับถือในความพยายามของตัวเองนะคะ เดินจากตรงวูนมาไกลมากเลยค่ะ ก็ อันนี้ก็คือจะเป็นสภาพหน้าของดิฉัน ที่มีความเหนื่อยอ่อน และเหนื่อยล้ามากๆเลย เมื่อกี้ค่ะก็คือเป็นวิวจุดสิ้นสุดของทางเดินสกายวอล์กตรงนี้แล้วนะคะ ก็คือบทเรียนก็คือว่า คราวหลังไม่ต้องมาละนะคะ เหนื่อย เดี๋ยวเราจะกำลังเดินกลับไปนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรให้เที่ยวเล่นได้อีกบ้างเนาะ แก สภาพอะ ยังไม่ถึงอยู่วะ ก็เดินมาไกลมากแล้วว่ะ Yes.
ตอนนี้ก็คือได้เวลากลับนะคะ แล้วก็คือว่าต้องขึ้นบันไดแบบว่าสับมาก ลอยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือคาดว่า น่าจะไม่มีอะไรแล้ววันนี้อาจจะเป็นกินข้าวเย็นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ลุงเรียกแล้วบอกว่าไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ บอกว่าโอเคค่ะ ตอนนี้คือดิฉันก็คือทุลักทุเลอยู่พอสมควรนะคะ ก็คือ ขอหน่อยเหอะ ขอซับหน้าหน่อยไม่ไหวแล้ว มาเที่ยวคนเดียวมันก็สนุกไปอีกแบบนะทุกคน มันก็ มันก็ได้อะไรเยอะอะแบบ เหมือนเราได้ปล่อยตัวปล่อยใจ ปล่อยกาย จริงๆก็คือหน้าสดมาเลยก็ได้นะ ไม่ต้องแต่งหน้ามาหรอก จะแต่งหน้าทำไมเอ่ย โอ้โหแดด เมืองไทยอากาศร้อนเนาะ ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินดีกว่านะคะ ตอนเย็นก็วันนี้น่าจะนัดเพื่อนไว้ก็คืออาจจะไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอชมรอดูนะคะ ว่าเราจะไปกินอะไรกัน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะ ก็ตอนนี้กำลังรอเพื่อนมารับไปกินข้าวอยู่นะคะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็แต่งหน้าซะหน่อยแล้วกันเนาะ ฮัลโหลทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเซลล์สาวที่แบบหล่อที่สุดในเชียงใหม่เรานะคะคุณ
ฮัลโหล
ไอซ์ล่ะกะ
รุน
อ่านะคะ คุณไอซ์จะพาสองไปไหนคะ พูดสิ
อย่างสองอ่ะต้องไปร้านกาแฟชิคชิค
ใช่ไหมเหรอ
ใช
อ๋อ่เป็นชิคเก้นด้วย ก็คือเป็นไก่ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใครนะคะ
อืม อืม
เดี๋ยวเรา <laughs> สาระคืออะไรคือไม่มี เจอกันค่ะว่าจะเป็นไง แม่เสียงสวยมากดู
ใช่ไหม
เสียงสวยมาก ค่ะ อันนี้คืออะไรนะคะคุณพี่
สนามกีฬากลางมชจ้า
อ๋อ แล้วเราก็คือได้ออกกำลังกายบ่อยไหมตอนเรียน
โอ้ยไม่ก็ก็ ครั้งสองครั้งอะตั้งแต่
ครั้งสองครั้ง
หกปีอะครั้งสองครั้งนอกนั้นก็มาลีด
หกปี อันนี้สระว่ายน้ำอืม
สระว่ายน้ำจ้านี่สนามบาสจ้าดูผู้ชายเลย
โอ้ยน่าสนาม ไม่ดูแก
โอ้
ไม่ดูปุ๊บคุณสามค่ะ
ดู
อยู่ไหน ดูซิ
แล้วนี่คือไฮไลท์
อะไรเอ่ย
วงเออเขาเรียกอะไรนะหอนาฬิกาไม่ใช่
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ เอ้ย
เขาเรียกว่าหอวงเวียนอะอมชใหม่
อ๋อ นี่โรงอาหารเหรอ
ใช
ดูเก๋ดูดีมาก
่
คือข้างในมีแอร์ปะ
มีจ้าแต่ว่ามันเพิ่งมามีอ่ะตอนที่ฉันเรียนมันไม่มีนะ
อุ้ยเลิศอะ เลิศมาก ทุกคนตอนนี้ก็ถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้มัน long day มากเลยอะตื่นเก้าโมงกลับถึงห้องอีกทีนึงตอนเที่ยงคืนใช้ชีวิตแบบสุดมากเลย เป็นการแบบ relax ที่แบบฉ่ำมากๆ พรุ่งนี้เจอกันนะคะทุกคนก็วันนี้ have a nice day ค่ะ ตอนนี้ก็รอขึ้นเครื่องนะคะทุกคนใกล้จะได้กลับบ้านแล้ว บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราก็เจอกับน้องคนนี้เลย มานี่เลยมา มา มา คิดถึงหมามาก บอกลา บอกลาคนดูหน่อยเลย